สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดจุผู้จุคน มื้อนี้พบกับช่อง
สาวในพาแซ่บอีกแล้วจ้า
ช่องสาวในพาแซ่บพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พาพี่น้องมากินตำซั่วขนมจีนใส่ปลาหมึกกะดองพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่
ๆ เป็นตาแซ่บแท้
ตัวละคำ ตัวละคำพอดีเลย มาพี่น้องมา ผักข้างเคียงเนาะ
มาจ้า
มีหยังแน่ สลัด โหระพาพี่น้อง ข้าวเหนียว มาพี่น้องแซ่บๆ บรรยากาศเลิกการเลิกงานเก่าเนาะ ข้าวเหนียวคนละกระสอบคือเก่าพี่น้อง
มาจากเพื่อนทางยูทูบแล้วก็ทางแฟนเพจเด้อจ้ะพี่น้อง มา มา ว้าว ขนมจีนเนี่ย
กินข้าวแลง
งามบ่
มา มา เอา จับ จับ
คำใหญ่ๆ เลย
ยุงหลาย
ฝนตก ได้กินตำละมีแฮงออกจาก ยุง ยุง ยุงบะ
ยุงหลายพี่น้อง ฝนตก โอ้ ออกจากห้องไปได้พี่น้อง ยุง
แซ่บ ฝีมือบ่เปลี่ยนเลยเนาะ แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่า
ปลาหมึกจ้ะ
บ่มีแคบหมูพี่น้อง เสียดาย
เออ ติด ไปกับพี่แปรเห็นร้านเจ๊แคบหมู มันเสียบปากแล้ว
ยุงหลาย ยุงกัดตรง
กินไปนำ ตีไปนำอะ
มันน่าไปจะกินข้างนอกพี่น้อง ช่วงนี้ฝนตก มื้อนี้ก็ตกมันมื้อพี่น้อง กินข้างนอกยุงก็กัดบัด ยุงมันหลาย กินข้าวอย่างฮ้อนท้อง
เนาะ เผ็ดอยู่เนอะ
กินกินงาม
คนละโต เหงาอ่ะ เผ็ด
เผ็ดบ่ เอาพี่น้อง ถ้ากินนี่ก็เหลือแต่เครื่องเทศกับน้ำปลาร้า
ขนมจีนหน่อย
นิดหน่อยพี่น้องอ่ะ ถ้าคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้นะพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพี่น้องช่องสาวในพาแซ่บพี่น้องเด้อ
กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดี สบายดี